มวนกรุ๊ปวัดสันนะคะยินดีกับ เอฟ ซี ที่แตกด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะ ปั่นไปทั้งหมดห้ายุทธบวกสองยุทธนะคะ แล้วก็ขอโทษยุทธที่เล่นไม่บวกด้วยค่ะ มาจวดกันเลยค่ะ คุณผู้ชมสำหรับสาวถ้ำเติมแรกสองหมื่นแล้วได้มึงสองหมื่นแล้วได้มึงมาแตกนะมึงถือก็แท้ไม่แตกเติมใหม่มาคุณผู้ชมไม่เกินพันนะคะสำหรับงบเจ็ดร้อยนะคะ เติมไม่เกินพันถ้าไม่แตกเติมใหม่สักสองสามเติมแล้วกันนะคะคุณพี่เออ อย่าลืมนะคะช่องทางการพูดคุยก็กดดูด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากพูดคุยกับน้ำนะคะ มี เอฟ ซี ขอ bet หนักๆมานะคะ bet ร้อยถึงสี่ร้อยเดี๋ยวเล่นให้ดูพรุ่งนี้แล้วกันนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากเห็นเกมสาวถ้ำ bet ร้อยจะถึงสี่ร้อยเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะพรุ่งนี้นะ วันนี้ติดไว้ก่อน <laughs> เมื่อวานเกือบตุยนะคะคุณผู้ชมตุยเลยแหละนะคะเมื่อวานไม่บวกดีวันก่อนไม่บวกตลาดน้ำมาก็พอได้ถูไถ่ๆไปนะคะคุณผู้ชม ถูๆไทยๆไปนะคะคุณผู้ชมก็โอเคได้อยู่โอ้โอ้ my god เสียงเกมดังเกินไปนะ ไม่ได้มูสาแวปึ้งสิตกวัดแต่วัดแต่วัดแต่ปึ้งมีแหงขนาดนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานได้ไปถอนเบียร์มาโอ้ย ใกล้แล้วละใกล้สิติดแล้วละอีกจังน้อยเด้อ น้องมารับกินเบียร์น้องมารับกินเบียร์น้องมาแซบกินเบียร์คือเก่า มาคุณผู้ชมขอสวยๆขอตึงๆนะคะวันนี้ขอจัดแบบจุดจัดกันหน่อยเร็ว ไหลมาค่ะ เออไหลมาค่ะมาค่ะคุณผู้ชมเออไหลมาอีกคุณผู้ชม เออไหลมาอีกคุณผู้ชม จวดกันไปเลยครับอืมจังหวะนี้เบ็ดหก แตกมาร้อยห้าสิบสี่เนี่ยคุณผู้ชม มาเมื่อวานนะคะถ้าใครดูคลิปจริงๆนะคะคุณผู้ชมน้ำเล่นให้ดูแล้วนะสำหรับ เอฟ ซี ที่งอนน้ำนะคะบอกว่า ถ้า ไม่เล่นเกมกิเลนให้ดูจะเลิกติดตามแล้ว งอนเก่ง เออสาวทำมันต้องเล่นทุกวันจริงๆนะคะคุณผู้ชม สาวทำต้องเล่นทุกวันจริงๆนะคะคุณผู้ชมยังไงนะต้องขอโทษด้วยนะคะไม่ว่าจะไปเล่นไปเติมแรกหรือเติมสุดท้ายยังไงต้องมีสาวทำทุกๆวันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม รู้สึกว่าช่วงนี้แข็งนะต้องไปเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นอะเกมที่เราไม่เคยเข้าไปเล่นเลยอย่างเช่นตลาดน้ำมันก่อนเอาตรงๆคือตลาดน้ำมาบวกแค่ห้าพันคุณผู้ชมอยู่ดีๆอยากวัดใจเบ็ดร้อยหมดก็หมดวะอะไปต่อนะคะลั่นเบ็ดร้อยสองหมื่นโว้ โว้เบ็ดเจ็ดคือมาดีแท้ คือมาดีแท้ นี่ จีโตว่าแต่ว่าปึ้ง ต่ำตึง อะรู้เรื่อง สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะทุกวันอาทิตย์ก็จะมีจัดบัตรทูให้นะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่วงสองทุ่มครึ่งอ่านในรอบต่อวันนะคะถ้าสมมุติว่า ไม่ใช่วันอาทิตย์นะคะจะมีกิจกรรมที่ถ้าน้ำบวกหนักๆน้ำจะจัดให้นะบัตรทูเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมนะสองทุ่มครึ่งจะเป็นการวัดใจนะคะว่าคุณจะได้ทุนหรือไม่ได้ทุนเนื่องจากว่าถ้าวันนั้นน้ำบวกน้ำให้เลยนะคะคุณผู้ชมถ้าวันนั้นน้ำบวกน้ำให้เลยแต่บวกสามพันไม่ให้นะ ไม่ให้เราก็ไปซื้อเขากินเด้อเนาะ ให้ใครเอาไปซื้อเขากินเด้อเนาะ <laughs> เออแอดมินเป็นอะไรเนี่ยคะ สมทรงเป็นอะไร สมทรงเอสทีนะคะคุณผู้ชม ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มยังไงก็กดด้านล่างนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามช่องสมทรง เอ ที สาม สมทรงไลท์นะคะสมทรง เอ ที สาม เนี่ยน้ำจะลงในค่ายแพ็กมาติกเพย์นะสมทรงไลท์เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะคะกับสปอนใหม่ที่จะมาเร็วๆนี้แหละคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวหาค่ายเกมเล่นเรื่อยๆแล้วกันนะขอเอาชัวร์ๆก่อนคุณผู้ชมลองก่อน ลองมาแล้วแหละอาทิตย์หนึ่งนะคะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่าชัวร์ไม่ชัวร์แต่ว่าเดี๋ยวบอกอีกทีนะกับสปอนใหม่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวน้ำจะบอกให้นะคะ ทำเร็วฝากเร็ว ทำเร็ว เอาตะบตะก็ถอเร็ว แต่บอกอีกทีเอาชัวร์ๆดีกว่านะคะคุณผู้ชมไม่ชัวร์ไม่ไม่เล่น โอ้โห จะขอก็รีบขออย่ารออย่ารอเลยนะคะยังมีผัว ฉันอยากมีผัว ฉันอยากมีผัว มาโอ้ยสอดป่องหน้าเขียวสวยๆไม่ลงให้ฉัน หน้าเขียวไม่ลงให้หนูหรอพี่ ทำไมอ่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เบ็ดสิบแตกพัน อุ้ยหน้าเคคูณสิบสี่ว่ะคุณผู้ชมถ้าหน้าเคไหลมารู้เรื่องนะคะ ของเท่ ของเท่แม่เจ้า เอาดิ เออไปเฮ้ย มาอย่างนี้ก็ได้นะคะค่อยได้ลุ้นกันหน่อยไปต่อเลยเบ็ดสามสิบวัดใจ ไอ้หนุ่ม เบ็ดสิบมาดีเฉยซื้อแล้วรอดไหมเนี่ย ซิโตวัดไตว่าปึ้งนะคะ จำตึง เดินเบาๆเดินเบาๆนะคะเติมแรกน้ำกะว่าถ้าไม่แตกเติมสักสองสามเติมไล่ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ เกมสาวถ้ำเติมแรกค่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ก็ อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ดูนะคะเดี๋ยวดูก่อนคลิปสุดท้ายถ้าไหวเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะคุณผู้ชมก็จุดจ้าดกันไปเลยนะคะเหมือนเดิมออโต้ด้วย เหมือนเดิมโอโจดูอีหน้าฟ้าได้ไหมสิบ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 โอ้ เก้าร้อยไว้สามตัว เฮ้ย สามพันหกเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมเมื่อวานไม่แตกนะคะ แหลกกูไปสองพันห้ามึงเอากูคืนมาอีสาวทำ อีสาวทำเอาคืนมา อืมให้ได้อย่างนี้หน่อยหนู ให้มันได้อย่างนี้หน่อยหนู อูเบ็ดสามสิบไว้สามตัวนึกว่าจะไม่ถึงนะคะคุณผู้ชม ส่วนมากก็เจอว่าวซะส่วนมากนะเจอวายสามตัวอย่างนี้ส่วนมากไม่ได้นะคะคุณผู้ชมวันนี้มาดิเด็กก็บอกดี ของดี ของเธอ ไม่รู้เป็นอะไรนะคุณผู้ชมนั้นต้องเล่นเกมนี้ให้ดูทุกวันนะคะ เดี๋ยวจะแบบมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะจะจะกลับมากับคอนเทนต์ซื้อฟรีทุกเกมนะคะ ไอ พี จี เป็นห้าสิบให้ดูนะคะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวว่างๆก่อน มันต้องใช้เวลานะคะเป็นคลิปยาวๆแบบคอนเทนต์ยาวๆนะนะ สล็อตแต้งพอเนอะ มาขอสวยๆนะแดงอะไรมา ไอ้สอง ไอ้สอง โอ้โห เออให้มันได้อย่างนี้ หวานจ้วย หวานจ้วย นี่ comeback มาหน้าชมพู ซื้อไปสองพันห้าลั่นสองพันสามอีกสี่หมุนมาน่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชมนะ น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะมา มา มาอีก มาอีกมา ส่งเอเทปูนมาค่ะคุณผู้ชม ยังไงต่อ เออเจ็บไม่เยอะดีเว้ยคุณผู้ชม สองพันสี่ ทุนมาเจ็ดร้อยบวก ห้าพัน แต่อยากไปต่อเว้ยคุณเพื่อนมา แต่น้ำเล่นให้ดูนะคะ เอฟ ซี ที่ขอเกมสาวถ้ำเบ็ดร้อยจนถึงเบ็ดสี่ร้อยมาให้นะคะต้องเติมหลักหมื่นอ่ะเดี๋ยวขอบวกก่อนถ้าว่างๆวันนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูนะคะในรอบสุดท้ายช่วงเย็นนะคะ จบตอนนี้ก็บวกสี่ห้าพันเอาไปใส่เกมอื่นพันสองพันนะคะเผื่อสู้ได้อีก ดีนะเมื่อวานเบ็ดสี่สิบนะคะเกมอะไรนะแอทแทกนะคะในค่ายแพกมาติกเพย์นะคะคุณผู้ชมเบ็ดสี่สิบแตกหมื่นรอดไป นะคะแต่เราก็รอดเกมเดียวด้วยสาวถ้ำไม่แตก ไวเวทโกไม่แตก อีเลนไม่แตกได้เกมเดียวแค่นั้นเองเมื่อวาน ก่อนจะไปปั่น ยู เอฟ ซี เนี่ยนะ ก่อนจะไปปั่น ยู เอฟ ซี ตัวเองก็เจ็บมาก่อนเออดีนะมีแตกสองยุทธเดือดด้วยนะคะสัปดาห์นี้ เป็นตะลิโตนเด เป็นตะลิโตน เป็นตะลิโตนเด เป็นตะลิโตนเจ้าของเด น่าจะจบตั้งแต่ห้าพันแล้วอีหนูเอ้ย ทำอะไรอยู่เนี่ย พุทโธธัมโมสังโฆ มา เอออู้หน้าฟ้าพันสอง รู้เรื่อง ใจหนึ่งก็อยากอยู่ต่อแต่ว่าอีกใจก็ไปเถอะไปเลยไปต่อเลยคุณผู้ชมนะคะวัดใจ <laughs> วัดใจไปเลย เมื่อวานไม่แตก สองพันห้าร้อย นะคุณผู้ชม ทุน สองพันห้าร้อย นะ เอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมถ้าเห็นหน้าปกน้ำอย่างนั้นนะคะก็ลองแวะเข้าไปดูก่อนก็ได้ก่อนจะด่ากันนะคะคุณผู้ชมนะมันก็ สองวันไม่แตก มาแตกอีกวันเว้นวันสามวันติดรอบบ่ายไม่แตกก็มีนะคะคุณผู้ชม สามวันไม่แตกก็มีนะคะสามวันติดที่เล่นช่วงบ่ายไม่แตกก็มีนะคะคุณผู้ชมนะ เอาละบวกห้าพันมัวแต่คุย ไปละกู ลงเอเทปูน ใส่สบงทรงพลัง นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเหลือสองพัน เอาฟรีมาเหอะ นะ หมดเฉยไปแพมเพื่อมะเขืออะไรเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดี โอ้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะเห็นมันไหลแล้วอย่าอย่าไปต่ออย่าบืนอย่าฝืนเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยคือซัวค่ะแขกคลิปนี้เอา บวกแล้วก็บ่เซาบวกบักห้าพันแหม เมื่อวานเสียไปสองพันก็พอได้อยู่เอาสองช่องลงมา นั่นปลาไหลมาเบ็ดร้อยขอเหอะ อย่าลุ้นนาน จนได้เบ็ดร้อยมา มา มา สู่เขาบานเฮ้ามาแรงสู่ มาเบ็ดร้อย ถือกูแท้ หัวขาดหน้าทองเป็นแถวสองเออเออมาพันสี่ สวย จบฟรีนี้เลิกเลยแล้วกัน ยาน ขอยาน โอ้ขนาดเล่นตอนบ่ายคนยังเล่นเยอะอยู่เหรอทำไมเกมหน่วงหรือว่าเป็นที่เน็ต หน้าเขียวหน้าฟ้า ตัวเดียวประเดประดังเข้ามาให้หน่อยก็ได้เถอะเออ สวย ขึ้นมาคืนแล้วอีกหมุนว่าวไม่เอานะ เอ้ยสาธุฟรีฟรี bet ร้อยเถอะคุณพระคุณเนน bet ร้อยเถอะ อุ้ยขอตัวเดียว ขอตัวเดียวคุณพระคุณเนน น้ำขอตัวเดียว scatter ฟรีในฟรี bet ร้อยเสียดาย เสียดายอยู่เด้ เออพันเก้าโอ้ หมื่น จบเจ้าบ่เล่าหรือ ว่านกเจ้าสีบินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คน <laughs> เลิก เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะพอกันทีนะคะพี่บัวรอยคุณผู้ชมทุนหกร้อยนะคะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสาวถ้ำบวก เก้าพัน คลิปแรกเติมแรกพอจบเจ้าไม่เล้าหรือค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากเข้ากลุ่มอยากพูดคุยในกับน้ำนะคะอยากให้ปั่นยูเอฟซีให้นะคะก็กดดูด้านล่างได้เลยใต้คอมเมนต์มีอะไรจ้ะนะคะก็กดดูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สาวถ้ำเปิดหัวมาสวยค่ะ ไปแล้วจ้ะคุณผู้ชมเกมที่สองเจอกันที่ช่องสมทรงเอทีสามนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ